หม่ำ จ๊กมกเพิ่งสารภาพเฉลยความลับที่เก็บมานานกว่า 16 ปี เอ็มบุษราคัมลูกสาวของหม่ำ จ๊กมกเผยคลิปทางช่อง YouTube โฮมทัวร์บ้านพ่อหม่ำ จ๊กมกมาแล้วเด้อพ่อรักมากห่วงมาก แต่เพื่อแฟนคลับแวะจัดให้จากห้องเช่า 100 บาท สู่บ้านราคา 100 ล้านบาท โดยพาไปโฮมทัวร์บ้านหม่ำ จ๊กมกคุณพ่อที่ห่วงบ้านมากๆ แต่ยอมให้ลูกสาวเท่านั้นที่เข้ามาถ่ายได้หม่ำพาชมบ้าน ปล่อยมุกฮาไป เผยทุกซอกทุกมุมอลังการ บ้านตลกซุปตา เฉพาะตัวบ้าน 3 ไร่พื้นที่ 1,200 ตารางวา ต้นข่อยตุรกี ราคาหลายแสน เอ็มเมาพ่อว่าบริเวณด้านนอกบ้านที่พ่อจัดสวน หมดเงินไปเยอะมาก ทำไปหลายรอบมากกว่าจะตรงตามสิ่งที่เขาอยากจะได้ โดยหม่ำยอมรับว่าปกติจะไม่ให้ใครมาดูบ้าน มีลูกสาวคนเดียวที่ได้มาถ่าย โดยพาลูกสาวและหลานๆมาเปิดบ้านหลังงาม ของสะสมทั้งแพง ทั้งมาจากเมืองนอก โต๊ะกินข้าวไม้ราคาแสนแพง ครัวฝรั่งหรู เอ็มบอกว่าพ่อตั้งใจจะทำอาหารฝรั่ง สุดท้ายพ่อก็ทำแต่อาหารอีสาน เอาครกขึ้นมาตำบนครัวฝรั่ง ตลกซุปตาบอกว่าบางคนไปลงว่าบ้านผมราคา 50 ล้าน 60 ล้าน ข้อมูลไม่ใช่ อันนั้นเฉพาะไม้ งานไม้ที่เห็นเป็นไม้สักเงินขนมาจากปูตาน โดยเครื่องบินส่วนตัวใช้ถ่าน4ก้อน ตลกดังแอบติดตลกพร้อมย้ำ ที่ไปลงบ้านผม 50-60 ล้านบาทเข้าใจผิดกันนะสระว่ายน้ำ7หลักเยอะๆด้วย กระเบื้องข้างล่างเป็นแกรนิตจากปอมเปอีสั่งมาสระลึก2เมตรกว่า ที่แพงเพราะกระเบื้องจากหินลาวาชนเผ่าอินคาขนมาให้ผม บ้านผม9หลัก ทั้งนี้ยังพาไปชมห้องลูกสาวลูกชาย ที่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว มิกเพไทยลูกชายก็ไปอยู่ที่เรือนรับรองอีกหลังในบริเวณบ้านของพ่อ ส่วนเอ็มแต่งงานออกไปอยู่บ้านตัวเองอีกหลังแล้ว พร้อมทั้งพาชมห้องนอนตนเอง เจ้าตัวบอกไม่ได้เลิศหรูเป็นห้องนอนธรรมดา บางทีก็ไม่ได้นอน บางทีก็ไปนอนข้างล่างทะเลาะกับเมีย ลูกสาวหัวเราะแซวว่าพูดเล่น พ่อตอบว่าพูดจริง โดยห้องนอนเน้นเครื่องเสียง เพราะชอบดูหนังฟังเพลง ส่วนอีกฝั่งของสระว่ายน้ำเดิมเป็นเรือนรับรอง ตอนนี้เป็นโดมของลูกชาย เป็นห้องอัดอะไรของเขา สระว่ายน้ำรูปแผนที่ประเทศไทย เพราะพ่อเป็นคนไทย เลยทำสระว่ายน้ำรูปประเทศไทย บ้านนี้น่าจะสร้างมา 15-16 ปี ถามว่าทำไมมาอยู่ลึกมาก หม่ำบอกว่าพ่อชอบเงียบๆ ไม่ชอบอยู่ในหมู่บ้าน เช้ามาเสียงสตาร์ทรถดังรอบบ้าน เสียงเปิดปิดประตู พ่อทำงานดึกๆ ไม่ค่อยชอบหมู่บ้าน ส่วนนอกรั้วก็ยังมีที่ดินอีกที่หนึ่งด้วย 12 ไร่ 3 งาน เรียกว่าทั้งบ้านทั้งที่ดินสุดหรูอลังการมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ